มค1งามเงินชมพู ตราตรึงอยู่คู่ความรู้ทันสมัย โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลเก่าเกรียงไกร พัฒนาใส่ใจเยาวชน
รายงานผลการดำเนินงานตามนโยบาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 1 กลุ่มโรงเรียนบ้านกรวด 1 เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารสถานศึกษาโดย นายอนนบสังสนิท ผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 1 ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น 26 คน แยกเป็น ผู้อำนวยการ 1 คน รองผู้อำนวยการ 1 คน ข้าราชการครู 21 คน ครูผู้ช่วย 2 คน นักการภารโรง 1 คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 584 คน แยกเป็นระดับก่อนประถมศึกษา 111 คน ระดับประถมศึกษา 473 คน เด็กพิเศษเรียนรวม 37 คน ได้รับจัดสรรพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 1 อัตรา ความต้องการ ความขาดแคลน ด้านอาคารสถานที่และสิ่งปลูกสร้าง ขอจัดสรรงบประมาณในการดำเนินการก่อสร้างต่อให้แล้วเสร็จ กรณีอาคารเรียนอาคารประกอบที่ได้รับจัดสรรเมื่อปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 เนื่องจากงบประมาณถูกพับไปโดยผลของกฎหมาย ขอรับจัดสรรโรงอาหาร 500 ที่นั่ง และบ้านพักครู 8 ครอบครัว ด้านทรัพยากรวัสดุครุภัณฑ์ ต้องการคอมพิวเตอร์สำหรับจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์เพิ่มเติม และอุปกรณ์สำหรับห้องเรียนภาษาอังกฤษ ด้านการซ่อมแซมหรือปรับปรุง ซ่อมแซมหลังคาอาคารเรียนแบบสปช 105/29 ปรับปรุงปูกระเบื้อง อาคารเรียนแบบสปช 105/29 และอาคารเรียนแบบสปช 103/26 ด้านบุคลากรจำนวน 2 คน สาขาวิชาภาษาอังกฤษหรือคอมพิวเตอร์ รูปแบบแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 1 ใช้รูปแบบการพัฒนารูปแบบนิเทศภายในโดยใช้ NK1 Model เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพ การจัดการเรียนรู้ของครูโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 1 มาเป็นแนวปฏิบัติที่ดีในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ผลงาน รางวัลที่ได้รับปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 สถานศึกษา รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พุทธศักราช 2566 ปีที่ 3 ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ชนะเลิศ การประกวดสื่อสร้างสรรค์ ภายใต้แนวคิด รู้คิด รู้ทัน ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ ครูและบุคลากร รางวัลครูเก่ง 2022 ด้านสิ่งแวดล้อม จากศูนย์ให้คำปรึกษากิจกรรมเพื่อสังคม ผลงานระดับยอดเยี่ยม ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนโดยใช้แอปพลิเคชัน AMAF ในวิชาคณิตศาสตร์ โครงการพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ด้วยเทคโนโลยีโปรแกรมประยุกต์กระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียน รางวัล 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ผู้เรียน รางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง 2 รายการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 ประจำปีการศึกษา 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 นโยบายที่เน้นหนักในการทำงาน ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา 4 ด้าน ปรับวิธีการประเมินวิทยาฐานะครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการอบรม และเป็นหน่วยจัดอบรมให้ความรู้แก่ครูและบุคลากร เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน มอบหมายภาระงานสอนที่ส่งผล และเชื่อมโยงต่อการประเมินวิทยาฐานะของครูแต่ละบุคคล ส่งผลให้ครูสามารถสร้างผลงานเชิงประจักษ์ เพื่อนำมาใช้ในการปรับวิทยาฐานะของตนเองต่อไป ซึ่งปัจจุบันมีข้าราชการครูโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง1ที่ยื่นขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะผ่านระบบ DPA และได้รับการอนุมัติแล้วจำนวน 6 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษาใส่ใจ ส่งเสริม สนับสนุนครู และบุคลากรทางการศึกษาในการย้ายคืนถิ่น ดำเนินการด้วยความโปร่งใส มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาในกรณีที่ขาดแคลนครู เช่น กรณีครูสอนไม่ตรงวิชาเอก ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรม พัฒนาความรู้ในรายวิชาที่ได้รับมอบหมายเป็นต้น แก้ไขปัญหาหนี้สิน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการสร้างความรู้ ความเข้าใจในการวางแผนการใช้เงิน การเก็บออมเงินช่วยเหลือ ให้คำแนะนำ สร้างภูมิคุ้มกันต่อการสร้างหนี้สินของครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำรงชีพ จัดหาอุปกรณ์การสอน และสวัสดิการ 1 ครู 1 แท็บเล็ตจัดหาอุปกรณ์ เช่น คอมพิวเตอร์สมาร์ททีวีเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนของครู ทั้งในห้องปฏิบัติการ และห้องเรียนครบทุกห้อง ตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีระบบอินเทอร์เน็ตที่สามารถเชื่อมโยงระบบออนไลน์ความเร็วสูง อยู่ที่อัปโหลด 1,000 ดาวน์โหลด 1,000 ทั้งหมด 5 หมายเลข นโยบายที่ต้องเร่งดำเนินการ ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง 6 ด้าน เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรี มีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 1 มีแพลตฟอร์ม การเรียนรู้ที่ผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เช่น Application AMAF และระบบการจัดการเรียนรู้ Brain Cloud ซึ่งได้รับความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในโรงเรียน เช่น ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ แหล่งเรียนรู้ภายนอกห้องเรียน แหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมการมีงานทำร่วมกับชุมชน และหน่วยงานอื่นให้กับผู้เรียน เน้นจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนปฏิบัติให้แล้วเสร็จในห้องเรียน เพื่อเป็นการลดการบ้าน ไม่เพิ่มภาระงานนอกเหนือจากเวลาเรียนให้กับผู้เรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนคุณภาพห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 1 ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชนในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาในปีการศึกษา 2565 และ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพในปีการศึกษา 2566 เนื่องด้วยโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 1 มีความพร้อมทั้งทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน ระบบสนับสนุนผู้เรียน เช่น สื่ออุปกรณ์ สิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีโครงสร้างการบริหารงาน 4 ด้านที่ชัดเจน มีหลักสูตรการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ เหมาะสมกับบริบท สามารถพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพตรงตามเป้าหมายของหลักสูตร สะท้อนจากรายงานผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาทิ อยู่ในระดับดีมาก ร้อยละ 63.92 และรายงานผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2566 สูงกว่าระดับประเทศใน 3 รายวิชา ได้แก่ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ระบบแนะแนวการเรียน Coaching และเป้าหมายชีวิต ดำเนินงานแนะแนวครอบคลุม 3 ขอบข่าย ได้แก่ ด้านการศึกษา แนะนำและส่งเสริมสถานศึกษาที่ประสงค์เข้าศึกษาต่อ ด้านอาชีพ สนับสนุนให้ผู้เรียนสร้างทักษะอาชีพในชั้นเรียน ในโรงเรียน เพื่อนำไปใช้ในการประกอบอาชีพในครัวเรือน ด้านส่วนตัวและสังคม ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักและค้นพบตนเอง ตัดสินใจ และวางแผนการศึกษาต่อ หรือการประกอบอาชีพได้อย่างเหมาะสม มีการจัดเก็บข้อมูลการเรียนต่อหรือไม่เรียนต่อของผู้เรียน การจัดทำระบบวัดผลรับรองมาตรฐานวิชาชีพ Skill Certificate โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 1 มีกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพในชุมชนร่วมกับเทศบาลตำบลตลาดนิคมปราสาท อบรมให้ความรู้และพัฒนาทักษะอาชีพโดยปราชญ์ชาวบ้านให้กับผู้เรียน มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn จากกิจกรรมการเรียนการสอนที่ส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถวางแผนการลงทุนเพื่อให้เกิดกำไร รู้จักคำนวณรายจ่ายการลงทุน ผ่านกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ข้อสั่งการและแนวทางปฏิบัติของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ 6 ด้าน ผู้บริหารนำนโยบายสู่การปฏิบัติ อย่างเป็นรูปธรรม Action Plan นายอนนบ สังสนิท ผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง1ได้นำนโยบายด้านการศึกษาของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภา และนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไปดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ถึง 2568 และนโยบายเร่งด่วน ควิน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ดำเนินการป้องกันและปราบปรามการทุจริต บริหารงานและใช้จ่ายงบประมาณ ด้วยความโปร่งใส ถูกต้องตามระเบียบ ตลอดจนมีการรายงานผลเป็นปัจจุบันทันเวลา มีการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา เพื่อปลูกฝังและป้องกันการทุจริตในผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 1 น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนในสถานศึกษา ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถประยุกต์ใช้แนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน กิจกรรมจิตสาธารณะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมตามความสมัครใจ โดยมีคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 1 เป็นผู้นำในการดำเนินกิจกรรม ร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อม และมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด จากการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนอนุรักษ์ทรัพยากร สิ่งแวดล้อม รวมไปถึงรณรงค์ ถ่ายทอดความรู้เพื่อช่วยในการดูแล อนุรักษ์ทรัพยากร สิ่งแวดล้อมต่างๆ เช่น การกำจัดขยะ การเผาป่า เป็นต้น จัดภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย มีคณะกรรมการสภานักเรียนที่เป็นส่วนร่วมในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม มีระบบกำจัดขยะตามหลัก 3R ผ่านกิจกรรมขยะแลกแต้ม ของคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 1 ส่งเสริมการอ่านอย่างเป็นกระบวนการ ดำเนินการพัฒนาผู้เรียนด้านการอ่านอย่างเป็นระบบ มีการประเมินการอ่าน การเขียนของผู้เรียน เพื่อนำมาวิเคราะห์จัดทำแผน และออกแบบนวัตกรรมที่ใช้สำหรับการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพการสอนภาษาไทยให้มีคุณภาพ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล จากการรายงานผลการคัดกรองการอ่านการเขียน ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ตามโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน ปีการศึกษา 2566 พบว่าผู้เรียนที่มีผลการคัดกรองอยู่ในระดับดีขึ้นไป แยกเป็นการอ่านคิดเป็นร้อยละ 83.68 และการเขียนคิดเป็นร้อยละ 89.31 ส่วนที่ 3 ปัญหา อุปสรรค ข้อเสนอแนะ หรือข้อคิดเห็นเพิ่มเติม และจุดเด่นหรือแบบอย่างที่ดี ปัญหา อุปสรรค บริหารทั่วไป พื้นที่บางส่วนของโรงเรียนอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอาคารเรียนอาคารประกอบ และปัจจุบันยังคงไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างต่อให้เรียบร้อย ก่อให้เกิดเป็นพื้นที่เสี่ยงสำหรับผู้เรียน บริหารงานบุคคล ครูสอนไม่ตรงวิชาเอก บริหารงานวิชาการ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด บริหารงบประมาณ การจัดตั้งงบประมาณในแผนปฏิบัติราชการประจำปีบางโครงการไม่เพียงพอต่อการดำเนินกิจกรรม และบางโครงการไม่สามารถดำเนินการได้ทันตามกำหนดเวลา จุดเด่นหรือแบบอย่างที่ดี สถานศึกษา 1. บริหารจัดการอย่างเป็นระบบ มีแผนปฏิบัติราชการในการดำเนินงานแต่ละปีการศึกษาอย่างชัดเจน 2. เทคโนโลยีและระบบอินเทอร์เน็ตมีความพร้อมในการสนับสนุนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน และความถนัดในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ผู้เรียนมีระเบียบวินัย
ความอดทนเป็นหัวใจของนักปราชญ์ ส่องแสงทอความสามารถทุกแห่งหน สร้างคุณค่าดังเพชรแกล่งที่ทานทน โรงเรียนนิคมสร้างตนเองหนึ่งบุรีรัมย์